ห้า วิธีเพิ่มฮอร์โมนเพศชายให้ปึ๋งปั๋งอยู่เสมอ หนึ่ง ค่ะ ก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกาย โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบ weight training ก็คือการทำให้เรามีกล้ามเนื้อค่ะ เล่น weight อะค่ะ ยกน้ำหนักหรือว่าเกร็งกล้ามเนื้อให้เรามีกล้ามใหญ่ๆ ยิ่งถ้าหากว่ามีซิกแพคด้วยนะคะ ไม่มีไขมันหน้าท้องนะคะ พุงไม่ย้วยออกมานะคะ ก็จะยิ่งทำให้ฮอร์โมนเพศชายของคุณผู้ชายนั้นขึ้นสูงดีมากขึ้นค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อของคุณผู้ชายนะคะ มีผลต่อการหลั่งของฮอร์โมนเพศชายค่ะ และไขมันนะคะ ก็มีผลต่อฮอร์โมนเช่นเดียวกัน เพราะระดับไขมันในร่างกายนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชายมีพุงใหญ่ๆ ย้วยๆนะคะ มันจะทำให้เสียสมดุลระหว่างฮอร์โมนเพศชายกับฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายของคุณผู้ชายค่ะ สังเกตไหมคะ คนที่อ้วนลงพุง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีความต้องการทางเพศลดลง การมีกิจกรรมทางเพศจะน้อยลง แต่ที่สำคัญก็คือพอเราอ้วนมากๆ ไขมันสูง ไขมันพอก มีพุงเนี่ย มันทำให้ฮอร์โมนเพศชายของเราลดลงค่ะ จึงทำให้ความรู้สึกทางเพศน้อยลง ก็มีผลทำให้การแข็งตัวของน้องชายนั้นลดลงด้วย แข็งตัวได้ไม่นาน แล้วก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยค่ะ